โรงเรียนอนุบาลลานกระบือ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่าน โรงเรียนอนุบาลลานกระบือ เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองสองห้า หมู่หนึ่ง ตำบลลานกระบือ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนระดับอนุบาลจำนวน หกสิบเก้า คน นักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด คน รวมมีนักเรียน สองร้อยแปดสิบ คน มีข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน และได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานโดย นายบุญเรืองเรืองวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุดารัตน์ถาวร รองผู้อำนวยการโรงเรียน แนวทางการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาและนำสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้านที่หนึ่ง การส่งเสริมการบริหารงานวิชาการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรที่เป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ตั้งแต่การพูดอ่านเขียน รวมถึงการคิดวิเคราะห์ตั้งคำถามพร้อมทั้งลงมือปฏิบัติจริง ใช้สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย เหมาะสมกับช่วงวัยของผู้เรียน กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานและกระตือรือร้นในการเรียนรู้ โดยมีผลการทดสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ด้านคณิตศาสตร์ สี่สิบสองจุดแปดเจ็ด และด้านภาษาไทย หกสิบห้าจุดสี่เจ็ด ซึ่งสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสองด้าน และมีคะแนนด้านภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ มีผลการทดสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิชาภาษาไทย หกสิบสองจุดหนึ่งหก วิชาภาษาอังกฤษ สามสิบสี่จุดสี่แปด วิชาคณิตศาสตร์ สามสิบจุดห้าแปด วิชาวิทยาศาสตร์ สี่สิบจุดเจ็ดสาม ซึ่งสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามรายวิชาคือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และมีคะแนนวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ที่สูงกว่าระดับประเทศ ด้านที่สอง การส่งเสริมการบริหารงานงบประมาณในสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการด้านงบประมาณที่มีความคล่องตัวโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการจัดทำข้อมูลด้านการเงินการบัญชีและพัสดุที่เป็นปัจจุบัน ส่งเสริมให้ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณ เช่น การประชุมหรือการให้ข้อเสนอแนะ สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่ได้อย่างเพียงพอ และมีประสิทธิภาพ เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นต่อผู้เรียน ด้านที่สาม การส่งเสริมการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา โรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลังและบริหารจัดการบุคลากรให้เพียงพอ มีการส่งเสริมวินัยและคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินการด้านการบริหารงานบุคคล ภายใต้กฎหมายระเบียบแบบแผนเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ข้าราชการครูและบุคลากรได้รับการพัฒนามีความรู้ความสามารถ มีขวัญกำลังใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคงและก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่สี่ การส่งเสริมด้านการบริหารงานทั่วไปในสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการทรัพยากรต่างๆ เช่น อาคารสถานที่และอุปกรณ์การเรียนการสอน ให้มีความพร้อมใช้งานและเหมาะสม จัดกิจกรรมเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมจากชุมชน เช่นกิจกรรมเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การช่วยเหลือชุมชน หรือการร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภายนอก ส่งเสริมการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เหมาะสม และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ห้า การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนมีการวางแผนงานที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่ต้องการให้สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายระยะยาวของหน่วยงานต้นสังกัด มีการจัดสรรทรัพยากรบุคคลงบประมาณและเครื่องมือให้มีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อความต้องการในการดำเนินงาน ทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้เห็นความสำคัญและทิศทางการดำเนินงานร่วมกัน มีการประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อตรวจสอบความคืบหน้าและปรับปรุงการดำเนินงาน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับนโยบายที่วางไว้ โรงเรียนใช้วิธีการผสมผสานระหว่างการพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาครูและบุคลากร การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ การร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน รวมทั้งการใช้ข้อมูลในการปรับปรุงการดำเนินงาน ซึ่งทำให้สถานศึกษาสามารถดำเนินการตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน และเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาและผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น การแข่งขันสอบยอดปัญญาและศิลปหัตถกรรมปตทสผ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันสอบยอดปัญญา การแข่งขันคัดลายมือ ระดับปฐมวัยรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประกวดท่องอาขยานทำนองเสนาะระดับชั้นป สี่ถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สถานศึกษาได้รับการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสมสรอบห้า และมีผลการประเมินอยู่ในระดับสี่เป็นไปตามมาตรฐานทั้งสามมาตรฐาน สถานศึกษาส่งเสริมและสร้างจิตสำนึกความภาคภูมิใจในความเป็นไทย รู้คุณค่าของการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้ผู้เรียนได้ศึกษาและเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นกิจกรรมทัศนศึกษา ปลูกฝังให้ผู้เรียนเข้าใจความสำคัญของการรักษามรดกทางวัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าในท้องถิ่นของตนเอง โรงเรียนอนุบาลลานกระบือ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถมีการเรียนรู้ที่ดีในด้านวิชาการและสังคม พร้อมกับการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนภายใต้กรอบแนวคิดนโยบาย เรียนดีมีความสุข เพื่อสร้างความสมดุลในการพัฒนาทั้งด้านการเรียนรู้และความเป็นอยู่ทางอารมณ์ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเติบโตเป็นบุคคลที่มีความสุข และมีศักยภาพในชีวิตได้อย่างเต็มที่